ครับพี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านนะก็ได้ยินข่าวของพระสงฆ์เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำนะครับ โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีบางคนบางท่านผู้เพิ่นเข้าไปบุกรุกเข้าไปจับกุมเข้าไปดำเนินคดี พระสงฆ์ต่างๆที่เพิ่นคิดว่ามันผิดนะครับ ซึ่งบางท่านบางรูปบางองค์นี่ก็ผิดอีหลีนะครับบางองค์ก็ยัง น่าเคลือบแคลงสงสัยอยู่เป็นอย่างจะเป็นจั่งซั้นนะครับ เป็นเพราะว่าชาวบ้านบางส่วนเขาบ่ได้มั่นใจในองค์กรคณะสงฆ์เองที่จะพิจารณาองค์กรของตัวเอง และองค์กรคณะสงฆ์เองก็บ่ได้ดำเนินการให้มันเป็นไปตามพระธรรมวินัยอย่างแท้จริงนะครับ บางเทื่อนะครับพระบางรูปบางองค์จักว่าผิดจักว่าถูกจักว่าผิดจริงหรือบ่จริงนะครับบางคนบางท่านเห็นว่าผู้หญิงอยู่นำก็รู้สึกว่าต้องมีอิหยังกันอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ ถือการขอครหานินทามากมายนะครับฉะนั้นพี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านเบิ่งข่าวแล้วนะครับ ผมในฐานะที่เคยบวชเป็นพระมาก่อนนะครับจริงๆกะ คำว่าบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปบ่ได้นะครับแต่ก็รู้สึกว่าเห็นใจพระภิกษุบางรูปนะครับ ซึ่งอาจจะกระถูกกระทำในลักษณะที่ รู้สึกว่าเกินกว่าเหตุ หรือบางครั้งบางคราวคณะสงฆ์เองก็บ่ได้เอาใจใส่บ่ได้ดูแลนะครับเพิกเฉย เพราะว่าการปกครองในระดับตั้งแต่ ต้นนะครับเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะภาคเจ้าคณะหนหรือมหาเถรสมาคมเนี่ย ที่องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวของเต้านี่มันตั้งขึ้นมาเพื่อระงับอธิกรณ์ต่างๆนะครับ แต่ว่าท่านเหล่านี้ก็บ่ได้ดำเนินการระงับ อธิกรณ์นี้ยังนะครับ ในสิ่งที่มันเป็นข่าวอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับส่วนมากก็เป็นของชาวบ้านไปดำเนินการ ไปจัดการ ซึ่งก็รู้สึกว่าบางครั้งบางคราวก็รู้สึกว่าเกิดความสลดใจนะครับโอ้นี่ล่ะครับศาสนาพุทธของตาเฮาอาจจะบ่มีอิทธิพลบ่มีพลังนะครับ ทำให้พระสงฆ์ทั่วไปเนี่ยรู้สึกว่าผมว่าจริงๆแล้วบ่มีที่เพิ่งปานใดดอกครับ เพราะว่า จริงๆองค์กรคณะสงฆ์นี่ควรจะมีทนาย มีผู้รู้กฎหมายนะครับ มีผู้ในลักษณะที่จะไปปกป้องคุ้มครองพระเหล่านั้น หรือกำจัดพระผู้ผู้ประพฤติปฏิบัติที่มันผิดพระธรรมวินัยอย่างชัดเจนให้ออกไป เพราะว่าถ้า พระสงฆ์เองบ่ดำเนินการเองนะครับปล่อยแล้วแต่ญาติโยมเขาจะดำเนินการแล้วแต่ญาติโยมเขาจะแจ้งแล้วแต่ญาติโยมเขาจะดูถูกแล้วแต่ญาติโยมเขาจะว่านี่ครับ มันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน ทำให้คนคิดว่าพระสงฆ์เองนี่ก็มีปัญหาหลาย หลายหลายคนหลายๆท่านก็รู้สึกว่า มีความมุ่งหมายในการที่จะกำจัดไปโดยในลักษณะที่อาจจะเกิดแค่ความสงสัยกับผิดแล้วนะครับ ฉะนั้นองค์กรคณะสงฆ์จึงรู้สึกว่าน่าเห็นใจนะครับ ถ้าเราควรจะใส่พระสงฆ์ในการที่จะมามาพิจารณาพระธรรมวินัย หรือข้อผิดพลาดอธิกรณ์ของพระสงฆ์เองนะครับ มีตำรวจมีเจ้าหน้าที่เป็นเครื่องมือในการที่จะดำเนินการให้สำเร็จลุล่วงไป เพราะว่า ฆราวาสบางส่วนบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะบ่ได้เข้าใจ เรื่องกฎของพระธรรมวินัยมากเท่าที่ควรนะครับ แต่ปัจจุบันนี้อาศัย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเป็นข่าวเป็นบุคคลผู้ที่ รู้สึกว่าเขาไปละเมิดเขาไปทำเขาไป ทำทุกวิธีทางเพื่อจะให้พระผู้ที่ตัวเองสงสัยเนี่ย พ้นไป จะจริงหรือบ่จริงก็ตามนะครับ อยากจะให้พระเหล่านั้นพ้นไป ผมจึงว่า มันบ่ให้ความเป็นธรรมเท่าที่ควรนะครับแล้วก็มีพระบางรูปนะครับก็ไปเสริมนำนะครับ ทั้งๆที่ถ้ามี พระชั้นปกครองและในระดับต่างๆนะครับเพื่อระงับอธิกรณ์ เพื่อให้อธิกรณ์ต่างๆมัน ของพระสงฆ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยให้มัน มีความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายนะครับ การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งบ่บ่รับนะครับอาจจะคิดว่าเออการที่พระสงฆ์มาพิจารณาพระสงฆ์เองอาจจะเข้าข้างกันเนี่ย แต่เราก็ต้องมี ข้อกำหนดว่าบุคคลเหล่านั้นห้ามดูถูกนะครับ ว่าการตัดสินใจของพระสงฆ์การระงับอธิกรณ์ของพระสงฆ์เนี่ยถือว่าเป็นเด็ดขาด เมื่อบ่มีนักกฎหมายต่างคนต่างก็อาศัยพึ่งพึ่งพาตัวเองนะครับผู้ใดอยู่ได้ก็อยู่ไปอยู่บ่ได้ก็ ก็รู้สึกว่าลำบากไปครับองค์กรของสงฆ์ก็ตั้งขึ้นมาเพื่อหลวมๆมือซื้อนะครับเป็น องค์กร บ่ได้ดูแลบ่ได้เอาใจใส่เต็มที่นะครับ เพราะอย่างอาจจะคิดว่า ความเคยชินบ่เคยได้เฮ็ดบ่เคยได้ทำในสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ จริงๆแล้ว <coughs> พระสงฆ์เริ่มตั้งแต่เจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัด ไปถึงมหาเถรสมาคมเนี่ย ตั้งขึ้นมาเพื่อระงับอธิกรณ์ของพระสงฆ์ครับ เพื่อให้พระสงฆ์ผู้ที่ถูกอธิกรณ์ผู้ที่ถูกต่อว่าต่างๆนี่ได้รับการสอบสวนอย่าง เป็นธรรม ฉะนั้นพี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านน่าเห็นใจเนาะครับเนาะมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ